นี้ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ดงเขี้ยม แล้วก็ลงไปที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะทุกคน ไปลงไปดู
ชวนเราใช่ไหม
ชนะสิ ก้อนหินมาก อ่า <laughs> อ้าว เดี๋ยวเดินลงไป ตอนนั้นน่าจะไม่ได้ลง แต่ว่าคือรู้ว่าอยู่ตรงข้างล่างนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ทางก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ด้วย หืม กูจำไม่ได้แล้วแหละ มันนานละหรือไม่ก็อาจจะได้ลง แต่ลืม เป็นไม่ได้เหมือนกันแหละ ถือไปจ้ะ เหนื่อย ถือมาเยอะแล้ววันนี้ เลี้ยงหนมเราด้วยนะ ขออภัยในความไม่สะดวกนะ กล้องอาจจะสั่นไปบ้าง พยายามที่สุดเท่าที่ทำได้ละ ไม่มีทางลงไปอีกเหรอ ไม่ไปแล้ว เดี๋ยวไกล เดินไม่ไหว คือเป็นเส้นทางชมธรรมชาติน่าจะลงไปเส้นทางล่างอะ ว้าว ตรงนี้ก็เห็นวิวนะ เดี๋ยวดิ ถ่ายมา
เดี๋ยวเป็นข่าว
แหม ดอก
ก็กูกลัว
มองเห็นวิวแบบว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะ มันไม่เหมือนข้างบนที่ข้างบนก็ทำแบบสูงสูงสุดอะ แต่นี่ก็ได้นะ มองเห็นก็สวยดี ก็ได้เห็นในตัว บันดอนอะไรเงี้ย
เข้าไปข้างใน
เข้าไปไหว้ข้างในไหมว่าเข้าไปได้เหรอวะ ถอดเลย เดินเข้าไปก่อน อ๋อ เสียงเสียง เก็บทำไม นั่งให้นั่นให้แบบว่า ข้างบนหรือว่าข้างล่าง ไม่รู้ข้างบนมั้ง <laughs> แต่เขาทำความสะอาดดีนะ กวาดใบไม้อะไรเงี้ย เหมือนไกลเลย <laughs> เหนื่อย <laughs> มีความพยายามสูง นั่งหุบขาเลยดิ เออ ขานี่แต่ ขาเหนื่อย เหนื่อยขา อยู่ในขณะจุดพัก ไหนอะ
กล้องจับได้ปะเนี่ย มีจามอ่ะ
เห็นไหมเห็นหน้าตัวเองไหม
ไม่ร้อนเลยดูดิเหงื่อไม่ได้ออกเลย
แต่ว่าลมพัดข้างล่างนะลมพัดดีเย็น กล้องจะถ่ายไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันแบบ เหมือน แบบแสงมันไม่ได้จับแบบดีขนาดนั้นไง ลมดี แต่ขอโทษขออภัยนะ กล้องไม่ค่อยชัด แล้วก็ถ่ายแบบสั่นๆหน่อย ไม่เป็นไรก็ยังดี